สวัสดีครับ คนอุดรพลัดถิ่นครับ วันนี้คนอุดรพลัดถิ่นพาพี่น้องเกษตรกรมาที่ หมู่เจ็ดตำบลวังม่วงอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับ พาพี่น้องเกษตรกรมาดู ฟาร์มแพะมือใหม่ครับ ฟาร์มแพะของ ลุงแสงเดือนครับสาครฟาร์มแพะครับ พาพี่น้องมาติดตามรับชม วิธีการเลี้ยงแพะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่หรือผู้ที่สนใจอาชีพการเลี้ยงแพะครับ พื้นที่ไม่เยอะแต่ สามารถเลี้ยงแพะได้ต้องทำยังไงครับ สำหรับเกษตรกรผู้ที่ มองหาอาชีพ เกษตรกรผู้ที่ กำลังอยากหาอาชีพเสริมหรือว่า มองหาช่องทางการทำอาชีพนะครับ วันนี้คนอุดรพลัดถิ่นพาพี่น้องมาดู อาชีพเสริมเพื่อแนะนำเพื่อเป็นแนวทางสำหรับ ผู้ชมทุกๆท่านครับ ที่สนใจในอาชีพเลี้ยงแพะหรือว่า อยากจะ เลี้ยงแพะ นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรมาที่ ตำบลวังม่วงอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับเพื่อ ครับ นี่ครับเป็นฟาร์มแพะของ ลุงแสงเดือนครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องเกษตรกรมาสอบถามนะครับว่า มีวิธีการเลี้ยงมีวิธีการจัดการยังไง สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้พาพี่น้องเกษตรกรมาที่ตำบลวังม่วงนะครับ
ครับ
เพื่อ มาสอบถามวิธีการเลี้ยงหรือว่า ยังไงถึงได้มาเริ่มอาชีพเลี้ยงแพะฝากลุงแนะนำและแบ่งปัน เรื่องราวดีๆของคนเลี้ยงแพะนะครับ
ครับ
ครับ เริ่มแรกยังไงได้มา ทำอาชีพเลี้ยงแพะครับลุง
ก็อยู่ว่างๆก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ หามาเลี้ยงเพื่ออาชีพเสริมจากทำไร่ครับ
ครับ ครับ
ก็มันก็ไม่มีอะไรมากครับก็
ครับ
กินหญ้ากินฟางไปเราไม่ต้องยุ่งยากอะไรครับ
อืม
เลี้ยงง่ายๆแบบง่ายๆครับ
ครับ ลุงแสงเดือนได้ทำอาชีพเลี้ยงแพะมานานหรือยังครับเนี่ย
ก็เพิ่งเริ่มครับก็ เพิ่งเริ่มมาได้สักไม่ไม่นานครับก็ เกิดมาหลายตัวแล้วครับก็
ครับ
พักเดียวก็เริ่มหนาตาขึ้นแล้วครับ
ครับ
ครับ
เริ่มแรกมีมีแพะอยู่กี่ตัวครับ
เริ่มแรกมีอยู่ สิบตัวครับตอนนี้ก็สิบแปดสิบเก้าแล้วครับ
สิบ สิบแปดสิบเก้าตัวแล้วครับ
แค่ประมาณระยะแค่สองสามเดือนครับ
สองสามเดือนครับ อ่าการเลี้ยงแพะนี่ ดูแลยุ่งยากไหมครับหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากครับ
ไม่ยุ่งยาก
ครับครับก็เอาน้ำอาหารให้แค่นั้นก็พอแล้ว
ครับ ครับ สำหรับ การเลี้ยงแพะนี่ลุงแสงเดือนมีแนวทางการจัดการฟาร์มยังไงบ้างครับเรื่องอาหารเรื่องหยูกยาต้องต้อง เราเราต้องได้ใช้ไหมครับ
ก็ไม่มีปัญหาครับ
ครับ
เรื่องยาเรื่องอะไรก็ ธรรมชาติธรรมดาแบบเรา ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากครับ
อืมครับอย่าง
ดีครับ
ที่นี่ให้อาหารแบบยังไงครับลุง
ก็อาหารเม็ดอาหารผงแล้วก็มีหญ้าเสริม
มีหญ้าเสริมนะครับ
ไม่ได้
ตอนนี้จะเลี้ยงแบบอ่ายืนโรงเลย
ครับ
อ๋อเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในได้ไหมครับ
ครับครับได้ครับ เชิญครับ
นี่นะครับเริ่มจาก สิบแม่พันธุ์ นะครับ ตอนนี้ก็ในระยะเวลา สองสาม เดือนก็ อ่าสิบกว่าตัวแล้วเนาะลุงเนาะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะ
ครับครับครับ
คืนทุนไว
ครับครับ
นะครับ
ครับ
นะครับ พ่อพันธุ์นี่เป็นลูกผสมธรรมดาใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้ยังยังยังพ่อพันธุ์ยังไม่ได้ซื้อครับก็ขอจากเพื่อนบ้านเขามาผสมอยู่ก็จะเริ่มเริ่มจะขยายจะต้องหาซื้อพ่อพันธุ์เอง
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อคือ อ่า
แบ่งปันกัน
แนวทางแรกเริ่มคืออยากได้แม่พันธุ์ให้ให้เยอะๆก่อน
ครับครับ
ครับถึงจะหาพ่อพันธุ์มาผสมนะครับตอนนี้คือก็คืออาศัย
จากเพื่อนบ้านครับ
ของเพื่อนบ้านนะครับนี่คือเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการเลี้ยงแพะนะครับ
ครับครับ
คืออาศัยแม่พันธุ์ก่อนเนาะลุงเนาะ
ครับครับ
ครับ เนี่ยครับตอนนี้มี ลูกที่เกิดใหม่มาผมเห็นแยกเป็นคอกซอยเล็กๆนี่คืออ่ายังไงนะครับนี่ฝั่งนี้
เราเราต้องแยกครับเพราะเพราะบางทีตัวโตมันก็แย่งกินบางทีมันก็วิ่งหนีมันก็
อ๋อ
แม่มันก็จะไม่ค่อยได้ให้กินนมเท่าไหร่พอแยกแยกออกมามันก็ดีขึ้นครับ
ครับ ครับอันนี้คือแยกสำหรับแพะที่คลอดใหม่
คลอดใหม่ครับ
ครับผม แล้วเราเราจะแยกไว้นานเท่าไหร่ครับ
ก็ สักระยะหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้มันโตแข็งแรงดีเราก็เข้ารวมกันได้ครับ
อืม ครับคือการแยกแพะนี่คือเพื่อให้ลูกเขาได้กินนมเต็มที่นะครับ
ครับ ครับ
เนี่ยครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ครับ ที่ อยากจะเลี้ยงแพะนะครับ
ครับ
คือเป็นแนวทางเป็นวิธีการจัดการอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ลูกแพะเกิดใหม่นั้นสมบูรณ์ใช่ไหมครับ นี่ครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ไม่มีปัญหากับแพะของเราใช่ไหมครับ
ไม่มี ไม่มีครับ
อืม
ก็แข็งแรงดีครับ
ครับ อ๋อเนี่ยครับ
จากจากคอกคอกตรงนู้นก็เพิ่งได้เดือนเดือนเดือนกว่าๆครับถ้า
อืม
แยกลูกมันโตโตเร็วครับถ้าถ้าถ้าอะไรมีการแยกคอก
ครับ อ๋อถ้ามีการจัดการแยกออกจากอ่าชุดใหญ่
ครับ
ลูกจะสมบูรณ์แล้วก็โตเร็วใช่ไหม
มันยังไม่พอเดือนเลยครับ
อ๋อเนี่ยครับ เป็น วิธีการจัดการที่ทางลุงแสงเดือนทำแล้วมันรู้สึกว่าได้ผลดี
ครับครับ
ลูกแพะสมบูรณ์ใช่ไหมครับนี่ครับ แพะนี่เขาจะชอบกินอะไรเป็นส่วนใหญ่ครับหรือว่า
ก็
กินได้ทุกอย่างเลย
กินได้ทุกอย่างครับ
ครับ ฝากแนะนำเกษตรกรมือใหม่หน่อยครับลุงที่กำลังศึกษากำลังมองหาอาชีพหรือว่าอยากเลี้ยงแพะเนี่ยครับ มีแนวทางยังไงมีขั้นตอนการเริ่มต้นยากง่ายยังไงครับฝากแนะนำ
ครับก็แนะนำให้ให้ให้กินหญ้าครับกฐินเรื่องกฐินนี่มันก็มีการยุ่งยากต่อการหาเก็บเกี่ยวหญ้านี่เราหาตรงไหนก็ได้ครับหญ้านิดนิดเดียวเดียวนิดนิดหน่อยหน่อยมันก็อิ่มแล้วครับ
อืม ครับ ครับ
กฐินนี่จะเป็นการยุ่งยากครับก็มองดูแนวทางแล้วที่เขาไปตัดกันก็
อ๋อ
ไปไกลมากครับ
ครับ แต่แพะนี่กินไม่เยอะใช่ไหมครับ
ครับกินไม่เยอะ
ทางนี้คือจะให้อาหารทั้งวันหรือว่าให้เป็นเวลาครับลุง
ให้เป็นเวลาสองสองเวลาเช้าเย็นครับ
อ๋อ คือการเลี้ยงแพะนี่คือเรากำหนดเวลาให้เขาเขาก็จะเป็น ระบบของเขาเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับผมนี่ครับเป็นอาชีพที่ทางลุงได้เริ่มต้นมาก็บอกว่า รับมือไม่ยาก
ครับ
เป็นอาชีพที่คืนทุนไวเนาะลุงเนาะ
ครับ
ครับ นี่เป็นเป็นลูกที่เกิดมาใหม่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับเนี่ยอายุประมาณกี่เดือนครับเนี่ย
ครับ นี่ก็เพิ่งได้เดือนเดือนกว่าๆครับ
ครับ
ตัวเล็กๆนี่ก็เดือนกว่าๆที่เกิดใหม่นี่
นี่ครับ
เนี่ยอย่างตัวเล็กๆยังเนี่ยอย่างอย่างนี้ก็จะประมาณสัก สองเดือนแต่ลูกลูกติดมาก็มันไม่โตเท่าที่เราเลี้ยงเองครับของเราเลี้ยงเองจะโตกว่าที่ลูกติดมาครับ
อืม ครับ ครับ อ๋อนี่ครับ ตรงนี้แนวทางทางฟาร์มของลุงแสงเดือนนี่คือเลี้ยงเพื่อขายสายพันธุ์หรือว่าชั่งกิโลครับ
ก็ชั่งกิโลครับก็อาชีพเสริมไปเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเราไม่ได้ยุ่งยากอะไรเราให้หญ้าให้ฟางแล้วเราก็ไปทำแนวอื่นได้ครับ
ชั่งกิโล ครับอ๋อนี่ครับคือแรกๆเริ่มต้นสำหรับอาชีพการเลี้ยงแพะก็ทำเป็นอาชีพเสริมไปก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่ลงทุนครั้งเดียว
ครับ
ครับผมนอกนั้นก็ผลกำไร
ครับ
อ่าก็คือลูกแพะนะ
ครับ
นะครับ เนี่ยครับ กลางคืนร้องไหมลุง
ไม่ไม่รอครับ
ครับ
อิ่มแล้วก็นอนเขาจะมีที่นอนที่อะไรให้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วเขาเขาชอบนอนข้างบนครับเขานอนเตียงนอน
ครับ ชอบนอนเป็นที่ยกสูงใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืม แล้ว การจัดการเรื่องยุงเรื่องอะไรมีปัญหากับแพะไหมครับ
ไม่ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีปัญหาครับอืมเนี่ยครับ
เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ยก็เดือนเดือนกว่าๆเองเนี่ยอย่างลูกลูกตัวเนี้ย
อ๋อ
เดือนเดือนเดียว
เดือนกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ที่เกิดใหม่นั้นยังยังยังงั้นก็แม่ลูกติดมา ตัวที่เกิดใหม่โตกว่าแล้วครับเราจัดการให้มันแยก
ครับ อ๋อเนี่ยครับ
นี่อย่างตัวขาวกับตัวดำเนี่ย
ครับ
ตัวดำนั้นก็ติดแม่มาอย่างนี้ก็เกิดใหม่เนี่ยครับ
ครับ
เพิ่งได้เดือนกว่าๆ
อืม อืม
เนี่ยจากจากคอกคอกฝั่งตรงนึงก็เพิ่งได้เดือน
ครับ
เนี่ยตัวนี้ตัวพี่ตัวพี่โตโตโตกว่าตัวพี่แล้ว
ครับ
สองตัวนู้น
นี่คืออ่า ถ้าเราแยกนี่จะเห็นชัดเจนว่า
ครับ โตกว่า
แพะจะโตไวแล้วก็ ประมาณเดือนหนึ่งเราค่อยย้ายออกมา
ครับ
รวมฝูง
ครับ
นะครับนี่ครับเป็นแนวทางจากการฟาร์มที่ทางลุงแสงเดือนได้ทำได้ริเริ่มแล้วก็ประสบความสำเร็จลูกแพะจะกินอิ่มสมบูรณ์แล้วก็
ครับ
แข็งแรงโดยไม่ต้องพึ่งพายาไม่ต้องพึ่งพาอะไรคือเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ครับ ครับ
ได้แพะที่แข็งแรงสมบูรณ์
ครับ
นะครับนี่ครับเป็นอาชีพที่คนอุดรพลัดถิ่นอยากจะมานำเสนออยากจะมาแนะนำพี่น้องเกษตรกรครับว่า เป็นอาชีพที่ ถ้าเรามีระบบการจัดการที่ดีก็ สบายเลยเนาะลุงเนาะครับ
ครับครับ
เนี่ยครับ ฝากพี่น้องเกษตรกรครับสำหรับอาชีพการเลี้ยงแพะสำหรับผู้ที่มองหาอาชีพเสริมนะครับเป็นอาชีพที่เลี้ยงง่ายไม่ยุ่งยาก
ครับ ครับครับ
นะครับ เนี่ยครับ ของลุงก็ คอกเล้าก็ทำง่ายๆสบายนะครับ
ครับ ครับ
คือเป็นเพิงเก่า
เก่าจากคอกวัวเราเลิกเลิกเลี้ยงวัวเราทำไม่ไหวเราก็มาเลี้ยงแพะมันมันไม่ไม่ยุ่งยากครับนิดๆหน่อยๆมันก็อิ่มแล้ว
แล้ว ครับ ครับ อันนี้คือลุงมีประสบการณ์จากเลี้ยงวัวมาก่อน
ครับ
ครับผมแล้ว
เลี้ยงวัวก็สามสิบกว่าปีแล้วก็
ประสบการณ์เลี้ยงวัวสามสิบกว่าปี
ครับ
ครับแล้ว
ก็หยุดเลี้ยงวัวมาก็ทำไร่ทำสวนก็
ครับ
เริ่มเลี้ยงแพะ
อืมเนี่ยครับ จากเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงวัวมาก่อน
ครับ
ประสบการณ์เลี้ยงวัวก็สามสิบปี
ครับ
ทีนี้ก็เลยหันมาเลี้ยงแพะ
ครับ
ซึ่งไม่ยุ่งยาก
ครับ
นะครับ เนี่ยครับฝากพี่น้องเกษตรกรครับที่กำลังมองหาอาชีพเสริมหรือว่าอยากจะศึกษาเพื่อทำเป็นอาชีพหลักนะครับ
ครับ
ก็ พอเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนอุดรพลัดถิ่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจว่าคนอุดรพลัดถิ่นจะพาพี่น้องเกษตรกรไปดูอา อาชีพเลี้ยงแพะที่ฟาร์มไหนต่อนะครับวันนี้คนอุดรพลัดถิ่นก็ขอขอบคุณลุงแสงเดือนที่
ครับ
ได้สละเวลามาให้ความรู้มาแนะนำอาชีพสำหรับพี่น้องเกษตรกรและคนอุดรพลัดถิ่นวันนี้คนอุดรพลัดถิ่นขอบคุณลุงแสงเดือนมากครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ